ตรงนี้นะครับคือสายชาร์จท่านผู้ชมจะเห็นรอยแตกของสายชาร์จนะครับ คือแต่ก่อนนี้เราซื้อมานะครับเราก็มาพันใหม่นะครับ แล้วมันก็แตกเลื่อนขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามันชอบหักนะครับนะครับตรงที่มันชอบหักตรง ตรงมุมนะครับตรงมุมนี้มันชอบหัก ไม่รู้มันชอบหักนะครับเพราะว่า นี่เห็นไหม รอยรอยมันจะแตกแตกหักหักมันจะชอบเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่เป็นห้องทดลองนะครับที่เราจะทดลองทำทุกอย่างนะครับ นะ มันเหมือนกับมันช็อตแต่มันมันแตกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะพันขึ้นมาใหม่นะครับตรงที่ จะพันนะครับ ก่อนที่จะพันนะครับผมก็จะใช้ หลอดนี่ครับ เป็นหลอดอ่า หลอดดูดน้ำนี่แหละครับพวกเครื่องดื่มพวกอะไรนะครับผมก็จะมาผ่าอย่างนี้นะครับนี่ มาผ่าเข้ามานะครับ อันนี้มันพันครั้งที่สองนะครับเพราะว่าพันแต่ก่อนมันแตกใกล้ๆกับปลั๊กแล้วก็เราจะมาพันใหม่อีกนะครับ เอามาเสียบเข้าไปนะครับ มันจะพอดีกับสายนะครับเราหาหลอดที่มันพอดีกับสายไฟที่ท่านผู้ชมจะใช้นะครับนี่ นี่ เอาหลอดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเอา เราตัดสายมาประมาณนี้นะครับแล้วก็พันมาแล้วก็ มันก็เป็นสามสามทบนะครับกลับไปกลับมานะครับเป็นอย่างนี้ เราจะให้หางตัวที่เป็นหางแบบนี้ให้เกินบ่วงนี้ออกมาครับ แล้วก็หางฝั่งนี้ก็เกินบ่วงออกมา ท่านผู้ชมก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับตรงที่สาย ที่เรา นี่ครับ แล้วเราก็มาเริ่มพันนะครับ เอาเชือกที่เราเริ่มพันนี่ครับมาจับไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับก็เริ่มพันไปเลยนะครับ นะ บ่วงที่เราพันไว้นี่นะครับนี่บ่วงที่ท่านผู้ชมพันไว้ ท่านผู้ชมก็เอามาสอดเข้าไปในบ่วงนี้นะครับ สอดยังไงก็ได้นะครับให้ให้มันเข้าไปในบ่วงเพราะว่าบ่วงนี้จะเป็นตัวล็อก เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นบ่วงนี่ไหมเราก็สอดเข้าไป ให้หางหางที่เราเริ่มพันอ่ะมันมาอยู่ในบ่วงนี้ เวลาเราลูดมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ นี่ครับแล้วเราก็มาพันตรงนี้ต่อนะครับอาจจะงงนะครับ อันนี้เป็นสามทบแล้วก็ ใช้เชือกสองเส้นนะครับนี่นะ สูตรนี้จะ เป็นการล็อกเลยนะครับสูตรนี้ พันไปเรื่อยนะครับ ดูว่าเชือกเราไปถึงตรงไหนนะครับ ชึบ นี่เชือกมันสั้นนะครับที่จริงมันจะยาวกว่านี้ ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เชือกมันสั้น อันนี้เป็นเชือกห่วงที่เราพันมานะครับพันเป็นตัวนี้มามันก็จะมาสุดตรงนี้ ท่านผู้ชมก็ เอาเข้ามาในห่วงแล้วก็มาลูดฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมฝั่งที่เป็นเส้นขน นี่นะครับ เราลูด มันมันเข้ามามันมันก็จะนะครับ ตัวนี้มันหลุดนะครับเดี๋ยวยัดเข้าไปใหม่ นี่ มันมันเข้ามาในห่วงแล้วก็ลูดมันเข้ามา เห็นไหมมันอยู่ในนี้ แล้วเราก็มาจัดระเบียบฝั่งนี้ เรามือหมุนเป็นเกลียวอย่างนี้ช่วยมันก่อนนะครับเพราะว่าช่วงที่เราปล่อยมือไปมันอาจจะ นี่เอามือจับให้มันเป็นจัดระเบียบนะครับ ถ้า สายเรายังเหลือเยอะนะครับ เราก็ลูดสายเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันแน่นจัดระเบียบนะครับ แล้วเราก็ พันต่อมาอีกนะครับเพราะว่าดูแล้ว มันยังไม่แน่นนะครับนี่แล้วก็มือหมุนหมุนหมุนอย่างนี้มันจะแน่นแล้ว แล้วก็พันตรงนี้ต่อมาอีก ชึบมามาสอดเข้าห่วงตรงนี้นะครับเห็นไหม ท่านผู้ชมก็มาดึงฝั่งนี้นะครับนี่ดึงตรงนี้ นี่ดึงเข้ามามันเริ่มรัดแล้ว นี่แหละครับมัน คือมันก็จะหุ้มหลอดช่วยเซฟได้อีกประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดึงหางตรงนี้ดึงหางตรงนี้สักหน่อย แล้วก็มาดึงหางตัวนี้ นี่ ดึงหางตัวนี้สักหน่อยแล้วก็มาดึง หางตัวนี้เพื่อให้ล็อกมุมฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับแน่นแล้วครับตอนนี้มันแน่นแล้วเห็นไหมแข็งแล้ว อันนี้เป็นสูตรที่สาม แต่ผม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับเอาอาจจะเอาสูตรสูตรไหนก็ได้ ถ้าเรามีกาวตาช้างมาหยอดแบบนี้มันจะหุ้มสายนะครับหุ้มสายของเราได้อีกเยอะนะครับ อืม จริงสายแบบนี้ไม่ต้องตัดออกก็ได้นะครับเพิ่มเป็นความแบบว่าลุยๆสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกะกะก็ตัดออกนะครับนี่ มันก็แข็งแล้วนะครับมันก็ช่วย หุ้มให้สายชาร์จของเราอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดแต่งพวกนี้ อ่า จัดระเบียบ นี่ ผูกพันตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับนี่ ยึด
กดซับให้กูด้วย